ชีพจรลงเท้ากันอีกแล้วครับผมวันนี้เดินทางไกลกันสักนิดกับทีมงานเสียงตะลุงโชว์ซาวด์ เมื่อนายนั่งเรียกชาย เราก็ต้องจัดการให้ครับ นายหัวก็เอารถลงจากโรงเป็นที่เรียบร้อย สมาชิกทีมงานพากันขึ้นรถนั่งครับ เป็นภาพที่ชินตาในวงการหนังตะลุงครับ หน่อยมากแล้วว่างนี้ที่โลโก้นั่งจะไปกับรถนั่งบัดนี้ครับ มันฟิลเกินพี่น้องเออมันได้บรรยากาศ เดี๋ยวตูงเบงไปโอ้นายวัวมาวัวลานเดี๋ยวนะ โอ้ปิดงอกจังเอาปลอมเดี๋ยวก็ไปนายวัวกล่าวเลยอยู่ล่ะ ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยครับ สถานีแรก แวะรับมือเบสเราครับหนองมูครับ อ่ายิวติ๊กมาเลยนะ ไม่ปักโจ้และกูไม่กิน แม่เอ้ย ยืนแลอยู่ลาวแจอยู่เลยไปขึ้นรถไป อ่ะ แจจริงๆเอาออกเดินทางกันต่อ นี่ก็ตานคงชินตาครับ นี่ก็คือด่านควนมีดอ่าเดินทางกันต่อเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดปัตตานีอ่า บรรยากาศทัศนียภาพอย่างอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ก็น้องลิงครับมาจากขึ้นเปล่าแต่ในไม่รู้ใต้ติดมากัน ถึงแล้วครับสถานที่วัดมหิงสาราม หรือว่าวัดโคควาย นะครับตำบลโคกระบือ อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเออวัยรุ่นมาแล้ววัยรุ่นเอ่อเห็นไหมครับเด็กๆชาวปัตตานียังไงความสำคัญโอ้ขอสามชาขอสามชาเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย อ่าครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศภายในวัดมหิงสาราม หรือว่าวัดโคกควายครับวัดโคกระบืออ่านี่ก็เป็นอนุสรณ์วัวควายอ่าที่ในวัดแห่งนี้ที่เคยเป็นโคกควายเก่านะครับ นี่ก็คือประติมากรรมภายในวัดครับช่างสวยงามเสียเหลือเกินครับ กิจกรรมฝาผนังที่กุฏิของพระครับ นี่ก็เป็นประติมากรรมภายในวัดครับที่พ่อแม่พี่น้องชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังรักษาไว้ครับ นี่ก็เป็นโบสถ์ของวัดมหิงสารามครับ ดูวิจิตรงดงามสวยงามมากครับ ศิลปะที่หาชมได้ยากแล้วครับ ผมก็ได้เก็บภาพมาฝากเพื่อให้เป็นบรรยากาศนะครับ ถ้าใครอยากสนใจหรือว่าอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเข้ามาได้เลยครับที่วัดมหิงสารามตำบลโคกระบืออำเภอปานาเระจังหวัด ปัตตานีครับอ่านี่เราก็ถือว่าบุญคุณครูโม่เลยที่ได้พามาเที่ยวพามาพบพามาครับ เรายังมีต่ออีกหลาย อี พี ครับ ติดตามชมกันไว้เลยครับ อี พี หน้า ผมจะพาท่านมาชมการทำโรงหนังครับว่าวิถีชีวิตของลูกโคหนังครับหลังจากเดินทางมาถึงงานแล้วจะสนุกแค่ไหนครับ รับชมกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ